안녕하세요. สวัสดีค่ะ 오늘, 어이구, 저는 롭부리에 갑니다. 롭부리는 저 아직 한 번도 안 가봤는데 방콕에서 한 두 시간 정도 거리에 있는 나콘나역 지나고 어, 카오야이 지나서 있는 지역이에요. 롭부리 도착해서 밥부터 먹으러 갈 예정입니다. 아, 요즘 댓글에도 제가 <laughs> 살이 찔 수 있으니 조심해라, 살찐다. 그래서 저희 엄마도 자꾸 포동포동해졌다고 자꾸 얘기하시는데, 아, 네, 살이 쪘습니다. <laughs> 그래도 지금 얼굴이 빵빵해요. 근데 먹고 싶은 게 너무 많고 맛있는 게 너무 많아요. <laughs> 어쨌든 롭부리에 도착해서 밥부터 먹겠습니다. 안녕. 도착했습니다. 다 여기 맞나 봐요. <laughs> 여기 해바라기도 되게 예쁘다고 해서 왔습니다. 날씨가 오늘 추운 정도예요, 저는. 여기 카페인데 이름이 กระเพรา and Coffee นะคะ ผัดกะเพราหมูสับ을 시켰습니다. จริงๆแล้วสั่งไข่ดาวแต่มาไข่เจียวค่ะ <laughs> อันนี้เนื้อ 으아 헤헤. 프렌치 프라이도 시켰어요. 아우, 너무 추워. นี่ข้าวเข้าเหรอ
อืมใช่ครับครับ
อืมข้าวเจ้า 완전 예쁘다.
สวยสวยมาก
เมื่อกี้หนาวมากแต่ตอนนี้ไม่หนาว
ร้อนแล้วยัง
가자 ยังสวยเยอะอยู่ 와, 풍경 소리 들린다. คนเยอะขึ้นเยอะแล้ว ไปไปไปค่ะจ้ะ 안녕. 갑자기 사람이 많아져서 후다닥 나왔습니다. 노란색 코스모스 같던데? 네. 음식은, 어, 괜찮은 편이었는데 그렇게 위생적인 느낌은 못 받았어요. <laughs> 그리고 여기는 정말 view를 위한 장소여서 사진 찍기 정말 최고의 장소입니다. 또 다른 장소로 가볼게요. 아까 노란 꽃들과 다르게 해바라기가 또 엄청 예쁘게 핀 데가 있어서 갑니다. 벌써 차가 엄청 많네 여기. 어우. 어, 여기 태국에도 연이 있네. 아니 ชื่ออะไรนะ
ว้าว
와우. 오, 와우, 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 와우. <laughs>
นี่ไง
우와, 우와, 우와. ทานตะวัน ทานตะวัน <laughs> 귀여워.
เอาไหม
<laughs> ช่วยไหมอ่ะ
น่ากิน
ค่าเข้าคนละสิบ ผู้ชายนั่งสามคนเจ้าของเหรอ
ไม่รู้
เจ้าของสวนนะ
อาจจะลูกเจ้าของ
<laughs> 어머
อืม
여보
อืม
ทานตะวันดูแค่ฟังเดียว
ใช่ เออ
ที่เกาหลีก็มีทันทวารแต่ไม่เคยมาแบบนี้นะคะโอ้เห็นไหม
เห็น
เห็นดีไหม
เออ
อันนี้ยังไม่ได้โตโตขึ้นหมดแล้วใช่ไหม
ใช่
ต้องส่งเท่าหย่อนนะ
หึ
อืม
เดี๋ยวย่นสูงไป
อะไรดอกไม้ไม่รู้ใช่ไหม
ดูดิ
เอา
มีสีแดงดูอะไร
ชื่อตอนนี้นะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
ตอนนี้อยู่ที่แป๊บนึงแป๊บนึงตอนนี้อยู่ที่เฮ้ยโอ้ไม่ตกใจคิดว่าลิงเฮ้ยเข้าไม่ได้ที่นี่
นู่นกำลังจะไปพระนารายณ์ราชนิเวศ
ใช่พระนารายณ์ราชวิเลศ
ฮะ
No.
พระนารายณ์ราชวิเลศ <laughs> อะไรพูดถูกต้องแล้ว
Nope.
ฮะระบบพระนารายณ์บุพเพสันนิวาสไม่ใช่ระวัง
อืมอืมอืมใช่ใช่
อ๋อเออยังเคยเคยฟังเคยฟัง
เปิดพุธถึงอาทิตย์นะฮะปิดจันทร์อังคาร
อ๋อภาษาอังกฤษมีด้วยเนี่ยพระนารายณ์ราชวี
เวท
ราชนิเวศอืม
ไปไป
ที่นี่ไม่มีลิงเนาะ
สวยไหม เออไม่มีลิงอยู่ข้างนอก
ฮะแบบงั้น Lopburi เป็นเมืองหลวงเหรอ
ใช่
เมื่อก่อนอะ
ใช่น่าจะใช่นะ
อ๋อ ว้า너무 예쁘다
สวยไหม
โอ้เปียกนะระวังนะโบวันนี้เขาได้อุ้ยไม่มีอะไร
อ่ะ
<laughs> ไม่깜짝이야 깜짝이야.
ไปไหนอ่ะ
นี่โอ้ย
ไปไหนอ่ะ
เผาได้
อยู่นี่เหรอ
อืม ตารานไม่มีอะไรค่ะ
เพื่อ
<laughs> ไม่เอาอะไรเพื่ออะไร ว้าว โอ้ยโอ้นี่วาง พานาไหลใช่ไหม
ใช่
นี่เขาได้ไหม
เข้าได้ครับ
จากตอนนี้ไปพระปรางค์สามยอด ที่นั่นมีลิง
เดี๋ยวจะได้เจอลิงแบบมหาศาล
จริงๆเช็คได้ว่าลิงจริงๆไม่ใจดีเปล่า
เนี่ยทำอะไรอยู่
โอ้ เฮ้ยเจอแล้ว
เทียบ
โอ้ โอ้ยน่ากลัว เราก็กลัวนี่เบบี้มากอ่ะกลัวชนรถชนนะ 원숭이가 가져갈까봐 좀 무서운데 봐야지.
อ๋อ โอ้มีลิง
왜?
อยู่ที่พื้น
오, 아까 오토바이 세우던데 또 아주머니가 가방을 걸쳐뒀는데 막 원숭이들이 뒤져서 가져가고 그랬어요. 근데 지금 벌써 원숭이가 보여요. 여기는 진짜 어머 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 여기도 있어. 지나가다 잘못하면 똥 맞겠는데? 사실 저희 좀 무서워서 같이 가시는 분들이랑 뒤로 묻어가려고 합니다. <laughs> 여보 똥 조심해.
여기 원숭이들이 무섭잖아. 어이, 깜짝이야. 어머머머머머머머.
ลงไงอ่ะ อ่ะ
보이세요?
ไม่ลง
<laughs> 아니, 이게 뭐야? <laughs>
เนี่ย
<laughs> 아, 막 무임승차하네. 원숭이들 이렇게. <laughs> 아, 진짜 웃겨. 또 옵니다. 무임승차 원숭이. มาแล้วค่ะปลาสามยอด 어머, 진짜 많아요. 이제 차 타고 가야 되는데 무서워서 다른 사람들 둘도 쫓아오다 보니 다른 길로 왔어. 어떡해. 안녕. 빨대를 훔쳐가는 원숭이. 적발.
ปากกา
아, 빠까러.
อืม
คิดว่ารถ
ป้าคนลพบุรีอะครับ
ป้าไม่กลัวนะคะ
เฮ้ย
ไม่กลัวลิงนะคะ ไม่มาแย่งไปนะคะ
แย่งก็ต้องไล่มันไง
<laughs>
เออมันก็ไม่ต้องทำอะไรกินมันมาเยอะ
มาเยอะใช่ไหม
โอ้
ผลไม้มันแย่งหมดเนี่ย
เออแล้วร้านขายผลไม้อย่างเงี้ยทำไง
แย่งเลยเขาก็ไล่อยู่หน้าหน้าถือไม้คนละอันสองอันเลยนะ
ร้านขายผลไม้
ลิงสนใจแค่อาหารนะคะ หรืออะไรก็ได้
อะไรก็ได้มันกินหมดเนี่ย
คนลพบุรีน่าจะไม่ไม่กลัว
ไม่กลัว
กลัวมันนะกลัวมันก็ไม่ได้ขายกันดิ มันต้องเฝ้ากันเอาใช่ไหมเฝ้าเอาไม่เฝ้าก็ไม่ได้ โอ้ยมันแย่งคนละหนบคนละหนับก็วิ่งแจนไปแล้วขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ถ้าเป็นพกองอย่างเงี้ยถ้าแย่งได้ไม่ได้คืน
ผมไม่ได้คนด้วยนะคะ
ไม่ได้คืนลำนาไว้สูง
อ๋อเหรอฮะ
เออมันก็สูง อีก้องก้อยเนี่ยมันดึงได้ไม่ได้คืนหรอกมันไม่รู้หรอกว่ากินได้ไม่ได้ เนี่ยมาแล้วนะเริ่มแล้วเนี่ยเริ่มมาแย่งอาหารเนี่ยเริ่มมาแย่งส้ม
แย่งอะไรนะ
เนี่ยมาส้มนี่แหละ
อ๋อส้ม
อ๋อ
เออมามาร้าน
ผลไม้
ค่อยๆเดินมา โอ้นี่นี่นี่
เห็นไหมเริ่มมา
แล้วตรงนี้มีมีคนอยู่ด้วยเหรอ
ทุกครั้งต้องถืออันนี้ใช่ไหมถือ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 ใช่ไหม
เรา ไปไปคุยกับป้า นี่เนี่ยมาแล้วแอ้บแอบอยู่ข้างหลังนะ
โอ
แอบอยู่ข้างหลัง โอ้โห ข้างหลังหลังเนี่ยครับหลังหลังถังเนี่ยเนี่ยเนี่ย
이제 팟타이를 먹으러 갑니다. ร้านชื่อผัดไทยบุรีค่ะ Monkey Fight.
รออะไรปู
호.
ผัดไทยปูหนึ่งครับ ครับ บุรีหนึ่ง ครับ
시국이러니 이렇게 수저도 이렇게 주십니다. 팟타이 집인데 되게 카페 카페스러워요. <laughs> 되게 예뻐요.
อันนี้ผัดไทยบุรีกะเพราหอมนะครับ เดี๋ยวลองชิมก่อนว่าอร่อย
อืม อ้าว เมื่อกี้ต้องยอนต้องบีบที่นี่ไม่ใช่เหรอมะนาว
<laughs> อ่าเรียบร้อย เป็นไงอ่ะ
อันนี้ไม่ต้องปรุง
ดีไหม
อืม อืม อร่อยอร่อย อืม อ๋อนี่ของผัดไทยด้วยเหรอ
อืม
อืม อืม อายะเผ็ดหรือเปล่า อืมเนี่ยอร่อยอืม
อร่อยไหม
อืมเนี่ยอร่อยมากจริง
อร่อยไหมนะ
ๆอืมไม่เคยกินรสชาตินี้
อร่อยไหม
อืม อืม อร่อยมาก เช็คบิลแล้วค่ะสองร้อยสามสิบบาท อร่อยไหม
อร่อยนะ
อืม อร่อยผัดไทยแต่เผ็ดนิดหนึ่ง
ใช่
อืมนี่อร่อย จะกลับกรุงเทพนะคะ 안녕
ยัง